ครับวิดีโอนี้จะมานำเสนอเทคนิคการจัดทำพ.ด.ศ. 3แบบประกาศ และรายบุคคล จากข้อมูลที่ได้รับการปรับปรุงจากมาตรา 10นะ ในปี นี้นะครับในปีนี้ก็คือการประกาศพ.ด.ศ. 3เราจะสามารถประกาศเฉพาะรายซึ่งมีการเฉพาะการปรับปรุงเท่านั้น นะมาดูวิธีการกันนะครับ ไปที่ LTAX 3000 เนาะ นะครับ ไปที่แบบบัญชีรายการพ.ด.ศ. 3นะครับ ถ้ามีอันอื่นอยู่ก็กดลบ ลบทุกครั้งไปเลยนะถ้ามีอยู่นะครับ นะ วิธีการประกาศพ.ด.ศ. 3 1เราจะกดสร้างแค่ครั้งเดียวตรงหน้านี้แค่ครั้งเดียวนะครับอย่ามากด2กด3ถ้ามีครั้งที่2ครั้งที่1ที่2ที่3ที่4ที่5เนี่ยไม่ใช่แล้ว ในการจัดทำพ.ด.ศ. 3จะต้องมีครั้งที่1กับครั้งที่2เท่านั้นทีนี้วิธีการจัดทำก็คือ1เราจัดทำครั้งที่1ทั้งหมดก่อน นะเรียบร้อยแล้วก็มาดู อันนี้ครบ 100% นะครับทีนี้เราจะทำยังไง ที่จะ ประกาศพ.ด.ศ. 3เฉพาะรายที่มีการปรับปรุงจากมาตรา 10นะเราจะต้องใช้โปรแกรมเรียกว่าโปรแกรม LTaxPro นะครับโปรแกรมเสริมมาในเมนู ข้อมูลมาตรา 10นะครับเลือกทั้งหมดเลยจากวิดีโอที่แล้วที่เรานำเข้าทั้ง12เดือนมาแล้วนะท่านไปดูวิดีโอเก่าได้ นะครับ วิธีปกติเนาะท่านก็จะต้องเปิดนะสมมติว่าเปิดเนี่ยนะครับ เอาเดือนหนึ่งก่อนเนาะเราก็ต้องมาคลิกเปิดทีละแปลงนะครับแล้วก็ กดปรับปรุงพ.ด.ศ.แก้ไขปรับปรุงอะไรก็ตามนะครับ ปิดไป วิธีพอทำแล้วนะ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเรามาดูที่พ.ด.ศ. 3เขาจะมาอยู่ครั้งที่2เนี่ยแปลงเมื่อกี้นะครับสมมติว่าอันที่2ตัวทีอันนี้มันแปลงเดียวกันเนาะครั้งที่2ปั๊บ นะครับท่านก็กดปรับปรุงอีก เห็นไหมก็คือมีการแก้ไขอะไรรายละเอียดอะไรต่างๆแล้วกดปรับปรุงข้อมูลก็จะมาอยู่ครั้งที่2มีแค่นี้นะครับมีแค่นี้ครั้งที่2นะครับก็จะมีมาเรื่อยๆแล้วเราก็คลิกกด ประกาศเฉพาะ รายที่อยู่ในครั้งที่2เท่านั้น ท่านจะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนอะไรก็ตามเราก็ไปกดปรับปรุงแล้วก็กด ตรงนี้ ทีนี้ประเด็นก็คือเราจะมานั่งเนี่ยสมมุตินะฮะ เนี่ยเดือน10 12เดือนเลยนะครับแล้วก็เป็นรายการซึ่ง ในเขตเนาะที่เราทำนะฮะมีทั้งหมด 1,569 อันท่านจะต้องมานั่งคลิกทีละอันเนี่ยมันไม่ไหว วิธีการนะครับวิธีการก็คือไปที่เมนูจัดทำรายงานพ.ด.ศ. 3เฉพาะแปลงที่ดินที่มาจากมาตรา 10เท่านั้นตามเงื่อนไขที่เลือกมาก็คือเราจะเลือกเฉพาะที่อยู่ในเขตแล้วก็กดคลิกเลย นะครับ โปรแกรมก็จะไป ปรับพ.ด.ศ. 3ในส่วนนี้นะลองดูนะครับ เห็นไหมเพิ่มขึ้นมาอัตโนมัติแล้วนะครับนะเพิ่มขึ้นมาอัตโนมัติก็รอให้เขาเสร็จก่อนนะ ว่าจะได้กี่แปลงนะครับนะ จัดไปเรื่อยๆนะนี่คือวิธีการในการจัด ทำพ.ด.ศ. 3แบบประกาศนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็มาดูครั้งที่1ครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2นะครับเรียบร้อยจากมาตรา10ส่วนท่านจะไปแก้ไขเพิ่มเติมท่านก็ไปกดปรับปรุงก็จะมาอยู่ที่นี่ครั้งที่2หรือถ้าจะทำใหม่ก็คือกดลบทิ้งใหม่แล้วก็ทำใหม่ได้เลยนะครับครั้งที่2แล้วก็เราก็กดพิมพ์ประกาศได้เฉพาะรายการที่มีการปรับปรุงจากมาตรา10เลย นะครับแต่ว่าในมาตรา10ท่านจะต้องมีการไป บันทึกแก้ไขปรับปรุงข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยมาประกาศอย่างนี้ได้โอเคอันนั้นคือประกาศรวมทีนี้ถ้าประกาศรายบุคคลล่ะเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ประเด็นก็คือมาที่เมนูนี้ครับประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างรายชื่อคน นะครับแล้วเราไปคลิกที่ประกาศเฉพาะ รายที่ปรับจากมาตรา10เขาจะกรองมาให้ มีทั้งหมด687รายนะครับที่จากมาตรา10เมื่อกี้นะครับก็จะสามารถคลิกเปิดพรส3ได้เลยนะครับหรือท่านจะเปิดคลิกที่ทีละลายทีละลายแล้วก็ไปกด พิมพ์พรส3แต่ละลายตามนี้ก็ได้นะครับโอเคถ้าสนใจอยากได้แบบนี้นะ ลงมีวิธีการก็คือ1นะ ก็คือเข้าฝึกอบรมแต่ถ้าใครไม่สะดวกนะครับไม่สะดวกมาฝึกอบรมที่ขอนแก่นนะครับอยากจะอบรมส่วนตัวนะผมจะรีโมทไปสอนนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ นะเพราะว่าบางท่านอาจจะอยู่ไกลแล้วเดินทางไม่สะดวกนะครับรายละเอียดค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆก็ค่อยทักมาแล้วกันนะมาที่ขอนแก่นท่านจะได้รับสิทธิ์ทั้งหมด นะครับ รุ่นต่างๆก็ตามนี้เลยนะรีบรับจำนวนจำกัดรุ่นละ30ท่านเท่านั้นเพื่อเป็นการดูแลให้ครอบคลุมให้ทั่วถึงนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ